การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ 2022 ครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งแข่งขันกันระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2566 โดยรอบแรกวอลเลย์บอลหญิงไทยถูกจับสลากอยู่กลุ่ม B ร่วมกับไชนีสไทเปหรือไต้หวันและมองโกเลีย ทีมที่เป็นอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 2 สำหรับผลงานของวอลเลย์บอลหญิงไทยเคยประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองแดงในเอเชียนเกมส์ 2014 ที่ประเทศเกาหลีใต้ และคว้าเหรียญเงินในเอเชียนเกมส์ 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียวอลเลย์บอลหญิงไทยในนัดแรกชนะไต้หวัน 3-1 เซตนัดที่ 2 พบมองโกเลีย รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2516 สถิติการพบกัน 2 ครั้งหลังสุดปรากฏว่าทีมไทยชนะทั้ง 2 ครั้งสำหรับเกมในวันนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยส่งผู้เล่นประกอบไปด้วยสิริมามานะกิจจรัสพรบรรดาศักดิ์ทัดดาวนึกแจ้ง วิภาวีสีทองอัชรพรคงยศศศิภาพรจันทวิสุทธิ์พิมพิชยากกลำและกัปตันทีมปียนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระเซตแรกทีมไทยลงเล่นด้วยความมั่นใจเปิดเกมรุกทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องส่วนมองโกเลียพยายามสู้เต็มที่แต่ไล่ไม่ทันทีมไทยเก็บชัยไปด้วยสกอร์ 25-14 นำ 1-0 เซตเซต 2 มองโกเลียกลับมาแก้เกมช่วยกันบล็อกและขึ้นตบทำแต้มไล่ตามได้ดีขึ้นแต่ทีมไทยยังคงเล่นได้เหนือกว่าเอาชนะด้วยสกอร์ 25-20 ทิ้งห่าง 2-0 เซตเซต 3 ทีมชาติไทยยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปด้วยสกอร์ 25-12 จบเกมสาวไทยเอาชนะมองโกเลียไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-14 25-20 และ 25-12 ทำให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม B โดยทีมตบลูกยางสาวไทยจะได้พัก 1 วันก่อนจะกลับมาลงแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในกลุ่ม F ร่วมกับญี่ปุ่นคาซัคสถานและไต้หวันสำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบต่อไปทีมไทยกับไต้หวันจะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับกลุ่ม D อย่างญี่ปุ่นและคาซัคสถานจากนั้นจะแข่งแบบพบกันหมดในกลุ่มส่วนทีมที่เคยพบกันแล้วไม่ต้องแข่งขันอีกแต่ให้นำผลจากรอบแรกมาใช้แทนทั้งนี้จะแข่งขันกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2566